จำปา อยากขึ้นไปด้วย ขึ้นไปด้วย ขึ้นไปด้วย มาแอบนอนอยู่บ้านแอดชัย มีบุญ ไม่ยอมเข้าบ้าน เดี๋ยวแม่ไปซื้อหัวอาหารก่อนนะ มีบุญ มีบุญ เดี๋ยวแม่ไปซื้อหัวอาหารก่อนนะลูก ดูดู บ้านสามมนนะมันแอบเข้ามานอน เดี๋ยวแม่ไปซื้อก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่ไปซื้อหัวอาหารก่อนนะ หัวอาหารหมด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะแม่ดาก็แวบออกมาซื้อหลอดไฟนะคะ เพราะว่า อ่ามันมืดนะคะ หน้าบ้านมันมืดเนาะ หลังบ้านก็มืดเหมือนกันนะคะ แวบมาซื้อหลอดไฟ เดี๋ยวไปให้บ่าวมืดต่อให้เนาะ แล้วก็แวบมาซื้อ อ่า หัวอาหารแมวนะคะ หัวอาหารแมวหมดนะคะ น้องมีบุญน้องจำปาไม่ได้กินหัวอาหารมาตั้งแต่เช้าแล้ว มาซื้อหัวอาหารแมวนะคะ โอ้ แพงเหมือนกันนะ ได้แล้วนะคะ หัวอาหารแมวเนาะ ทีนี้เราก็กลับไปนะคะ เพราะว่าน้องมีบุญกับน้องจำปานั้น มองหน้าแล้วก็บอกว่าแม่จ๋าหนูหิวแล้วนะคะเนาะ บอกว่าแม่จ๋าหนูหิวแล้ว
โอ้ยจะถ่ายบ่ได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ทรายลงแล้วนะคะ ตอนนี้จะเอาอิฐบล็อกลงนะคะ โอ้โห เจ้าปากแปรนะคะ แปรเอ้ยอยากจะไปช่วยบ่แปรคือไปนางเบิงคักแท
อืมได้บ่องนอนแล้วบ่องเย็นเนาะ
้ ฮะโอ้ทรายมาแล้วของโปรดบ่
บ่องเย็นไหม
มองเย็นได้มีที่นอน ตอนนี้ก็จะเอาปูน บล็อกนะคะ แปรเอ้ยออกทำไมแปร สี่เสานะคะ เอาลงเสร็จแล้วเนาะ เตรียมหลุมพร้อมแล้วนะคะ หลุมก็เตรียมพร้อมแล้ว เสาก็ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ อิฐบล็อกลง จะต่อออกมาอีกห้องหนึ่งนะคะเนาะ ก็เลยเอาอิฐบล็อก หลุมก็เตรียมแล้ว
แม่ดาตรงนี้ทำเหรอ
ฮะ ทำห้องไงคะ
ห้องนอนเหรอ
เออทำอีกห้องหนึ่ง ออกมา อุ้ยดอกแคนะคะป๊าดแกงนะคะ
ทำให้น้อง
เนาะ ดอกแคดกมากฮะ
ทำให้น้องบอก
ทำห้องนอนให้น้อง ดอกแคดกมากเลยเอ้าคอยเก็บไว้แล้วใส่ถุงไปสิเลยแล้ววะ ดอกแคน่ะ
แอบไม่ได้มาขามน่ะ
อืม
แนวขี่ได้มาขามน่ะ
โอ้ย
ขามหวานเนี่ยต้องขี่
บ่าวมืดบ่าวมืดทำ เฮาอันเฮาเทข้านแล้วอันนั่นขึ้นอีกบ่มืด ก็อิฐบล็อกขึ้นไปอีกบ่
จะพาไปดู
อันนี้จะเป็นห้องครัวนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นห้องครัวแล้วก็ทำห้องนอนให้น้องนะคะ
ป้าจะพาไปข้าวเลย ทำไมก็ทำครัว ห้องนอนหนูคือไม่ใช่ฟรีค่ะ
เลื่อนรถมาตรงนี้แล้วนะคะก็จะเอาปูนลงนะคะตอนนี้ เพราะว่าปูนต้องเอาไว้ด้านในนะคะ
ได้ห้องครัวใหม่ ห้องนอนใหม่ มีเอาแล้ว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 ที่ หลายสิบต้น
ก็อีกขึ้นไปอีกบ่มืด ก็เดี๋ยวผสมปูนนะคะนะผสมปูนแล้วก็มาเท นี่ผสมปูนแล้วก็เทตรงนี้นะคะ อืม ปูนก็มาแล้วเนาะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาหัวอาหารไปให้แมวก่อนนะ น้อย ไหนล่ะเจ้านกน้อยเอ๋ย มาแล้วแม่ซื้อมาแล้วอาหารมาแล้วมีบุญ มีบุญอยู่ไหน มาลูกมามามาโอ้โห ดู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  แอบนอนอยู่บ้านอ่าแอดชัยสามมนนะคะไม่ยอมกลับบ้านเลยนอนนี่ดีกว่าสบาย กลับบ้านไปแม่ซื้ออาหารมาแล้ว เร็ว ไปกลับบ้านลูก สงสัยได้ที่นอนใหม่แล้วสบายใจเลย ถุงเงินไอ้ถุงทองกับออมเงินไม่อยู่ มาเร็ว นี่ แม่เพิ่งซื้อมา โอ้ ซื้อมาแล้วแพงจังเลยนะ อุ้ยหิวแล้วสิลูกเอ้า โอ้กินเร็ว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  กินเลยลูก จำปาอยู่ฝั่งนี้ลูก กินด้วยกันนะ เออกินด้วยกันลูกกินด้วยกัน อ้าวมีบุญให้น้องกินด้วยเออ กินด้วยกันลูก โอ้ยอาหารหมดตั้งแต่เช้า คงจะหิวแล้วสิตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลย ยังไงล่ะคะอร่อยไหมลูก ไปนอนรอหิวหิว